หัวหน้าคะ
มีอะไร
วันนี้ปิดจ็อบได้เราไปฉลองที่ร้านอาหารกันไหมคะ
หูยกู๊ดไอเดียเลยจ้ะวาริน
แต่หัวหน้าคะแล้วบอสจะพาเราไปเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> พี่เสิร์ชมันเหมือนลูกไก่ในกำมือฉัน
สั่งอาหารมาทานที่นี่ก็ได้นี่ออย ไม่เห็นจำเป็นต้องไปทานที่ร้านเลยนี่
พี่เสิร์ชมันหลายครั้งแล้วนะ พี่จะงกไปถึงไหนเนี่ย วันเกิดออยก็ครั้งหนึ่งแล้ว ออยขอจัดงาน พี่เสิร์ชก็ไม่ให้ มันคืออะไร
ออย พี่ไม่ได้ห้ามนะ แต่พี่บอกให้ออยใช้เงินส่วนตัว ไม่ให้ใช้เงินบริษัท
พี่เสิร์ชแล้วแบบนี้เราจะไปถึงวันที่เราแต่งงานกันได้ยังไง
พี่ก็ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยออย
พี่เสิร์ช พูดแบบนี้เราเลิกกันเลยดีกว่าไหม ว่า
คะหัวหน้า
ช่วยฉันเก็บของหน่อย
ออย
อะไร
คุณจะไปทานร้านไหน
เดี๋ยวออยมาบอกนะคะพี่เสิร์ชไปแต่งหน้าแป๊บ
ขอบคุณค่ะบอส
อ่ะ โอนให้แล้ว
2,000
ใช่
ติปเดือนนี้ 20,000 เธอแบ่งให้ฉัน 2,000 มันคนละครึ่งยังไงอะโยก
ก็ฉันหักในฐานะที่ฉันเป็นหลานเจ้าของร้าน 16,000 เหลืออีก 4,000 ก็แบ่งกันคนละ 2,000 ไม่ถูกเหรอ บีม
เป็นหลานเจ้าของร้าน แล้วจะเอาเปรียบกันแบบนี้ได้เหรอโยก
เออ คุณ เหมือนผมจะลืมล็อกรถ เดี๋ยวผมมานะ
โอเค รีบมานะคุณ
อืม
ป่ะว่าฉันหิวแล้ว
ค่ะหัวหน้า
เธอกล้าว่าฉันเหรอบีม
กินอะไรดี นึกออกหรือยัง
ยังเลยค่ะหัวหน้า
ว่าเธอไปนั่งนู่น
ค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะ
บีม ไปรับออเดอร์ลูกค้าสิ อย่ามาทำหน้าใส่ฉันแบบนั้นนะ นี่บีม ระวังหน่อยสิ ซุ่มซ่ามจังเลย เดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนเธอ
หนู เป็นอะไรหรือเปล่า หนู เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรค่ะ
พี่เสิร์ช
อะไรออย
ทำไมต้องไปจับมือถือแขนมันด้วยชอบมันเหรอ
ไม่มีอะไรนี่ออย
บีมลูกค้าเข้ามากับครอบครัวนะ ทำอะไรน่าเกลียด
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ยบีมจริงๆด้วยอะ ว้า นี่เธอเป็นเด็กเสิร์ฟเหรอเนี่ย ตายตาย แล้วเพื่อนในห้องรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเธอตกอับขนาดนี้ ฉันเห็นเธอแล้วสงสาร โอ๊ยไมเกรนจะขึ้น อย่างว่าแหละพ่อแม่ไม่ดูแลเนาะ
แม่ฉันเสียแล้ว
อุ๊ยหรอ
ส่วนพ่อ
พ่อ พ่อทำไมหรอ
ว่า
ค่ะบอส
เป็นอะไรมากหรือเปล่าชอบบูลลี่คนอื่นไปนั่ง
ค่ะบอส
พี่เสิร์ช ชอบมันเหรอถึงได้ออกรักแทนมัน
เปล่านี่
เธอก็ด้วย ออกไปห่างๆพี่เสิร์ชของฉันนะไม่งั้นโดน
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ผู้ชายนิสัยแบบนี้หนูไม่มีวันเอามาเป็นแฟนหรอกค่ะ
พี่เสิร์ช ครัวกิ้งจ้ะ
อุ๊ยหวานจังเลยค่ะหัวหน้า
นิดนึง เอาอะไรอีกไหมคะพี่เสิร์ช
ไม่เอาละพี่อิ่มแล้ว
นี่ ตอนคิดเงินเดี๋ยวฉันจัดการเองนะ ดูแล้วลูกค้าโต๊ะนี้น่าจะให้ติปเยอะ
เอ้า ปกติก็ติปรวมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิฉันจำไม่ค่อยได้อะ
ว่า
คะหัวหน้า
แกล้งมัน
ค่ะ อุ๊ย บีมมาเก็บให้หน่อยสิ
ไปสิ ไม่ได้ยินที่ลูกค้าเรียกหรือไง
บอสของฉันเขามีแฟนแล้วจำเอาไว้ด้วย
โอ๊ย ว่าเธอเล่นอะไรเนี่ย
อุ้ยขอโทษนะบีมมันเป็นอุบัติเหตุ
ระวังหน่อยสิวา
ค่ะบอส
คิดตังค์ด้วยหนู
ได้ค่ะคุณลูกค้า ทั้งหมด680ค่ะคุณลูกค้า
ฉันโอนนะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า
หนู ฉันขอเลขบัญชีหน่อยสิ ฉันจะให้ทิป
หนูไม่สะดวกค่ะ
บ้าหรือเปล่า
พี่เสิร์ชทำไมต้องให้ทิป
อยู่เฉยๆนะออย ไม่ใช่เรื่องของคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาของหนูก็ได้ค่ะ
ไม่ ฉันอยากได้เลขบัญชีของหนูคนนี้
อย่าเรื่องมากนะบีม มันเป็นทิปรวม ถ้าเธอไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้ด้วย
ก็ได้ นี่ค่ะ
ลูกค้าโอนมาเท่าไหร่ไหนดูสิ
พี่เสิร์ชโอนทิปไปเท่าไหร่
ไอ้ยาอะไรกันนี่1 ล้านบาท
ฮะ1 ล้านบาท จริงไหมคะหัวหน้า
อะไรกันเนี่ยพี่เสิร์ชทำไมโอนให้มันเยอะขนาดนั้น
หน่อย
เธอคงจะเล่นหูเล่นตากับพี่เสิร์ชอยากได้แฟนฉันจนตัวสั่นละสิ เปล่านะคะ ฉันอยากรู้จังเลย ว่าเธอกับแม่เธอ นิสัยมันเหมือนกันหรือเปล่า อย่า คุณไม่รู้จักแม่ฉัน อย่ามาก้าวร้าวกับแม่ฉัน
จะทำไม
หยุดนะออย แก้วเขาเป็นคนดี นิสัยของคุณเทียบเขาไม่ติดเลย สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดคือ ผมต้องจากกับเขา ทั้งที่ผมยังรักเขาอยู่
พ่อ
นี่อย่าบอกนะว่ามันเป็น
ลูกสาวผมเอง
เธอ
กลับได้แล้ว
ไม่ ออยไม่กลับออยอยากมีเรื่อง
ถ้าไม่กลับ คุณจะได้กลับไปขายไก่ย่างเหมือนเดิม
พี่เสิร์ช
ว้ายหัวหน้า เมื่อก่อนเป็นแม่ค้าขายไก่ย่างเหรอคะ
จะทำไม มันเป็นอาชีพสุจริต ชอบบูลลี่อาชีพนะ เดี๋ยวโดน
เปล่าค่ะ
กลับ
ค่ะหัวหน้า
ฉันค่ะ
พ่อ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ทิปหนู
หนูหายโกรธพ่อแล้วเหรอลูก
ยังค่ะ แต่หนูดีใจนะ ที่พ่อปกป้องแม่
พ่อรู้นะ ถ้าพ่อชวนหนูไปทำงานด้วย หนูก็คงไม่ไป เอาเงิน1 ล้านบาทไปเริ่มต้นใหม่ ในจุดที่เรามีคุณค่านะลูก พ่อไปก่อนนะ
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
บีม เธออย่าไปไหนนะ ฉันขาดเธอไม่ได้
หรอ แต่สำหรับฉัน เธอเป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่ควรเข้าใกล้ ไปก่อนนะโยก
บีม บีมโอ้ยใส่ทำพันนีลงมาก่อน ฉันฆ่าเธอไม่ได้
ระวังค่ะ
โทษทีค่ะพี่หมู พอดีไม่ทันเห็นว่าพี่อยู่ตรงนี้ เออ จ้าจ้า
เป็นอะไรไปคะคุณลูกหมู ทำไมถึงนั่งเหม่อแบบนี้
วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเลยค่ะคุณวา ยังขายไม่ได้สักแก้วเลย
ใครบอกว่าไม่มีล่ะคะ ฉันเอาน้ำชาไทยหนึ่งแก้ว ขอแบบหวานๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ นี่จ้ะ
หืม อร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะคุณลูกหมู
เฮ้ย
คุณเปเตอร์คะรอฟ้าด้วยค่ะ
เอาอีกสักแก้วไหมล่ะคะคุณวา
พอแล้วค่ะ
เฮ้ย วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะเลย เหนื่อยมากมากแทบไม่ได้พักเลยนะฟ้า
จริงค่ะคุณปีเตอร์ ขายดีจนทำไม่ทันเลยค่ะ ไม่เหมือนคนแถวนี้
รับน้ำเย็นๆไปดื่มสักแก้วสองแก้วไหมจ๊ะ ว่าไงฟ้า สรุปรับชาไทยไปทานสักแก้วไหม
เอาก็ได้ค่ะ ไปส่งในร้านด้วยนะคะ
คุณลูกหมูคะ ไม่เบื่อคนพวกนั้นบ้างเหรอ ฉันมาทีไรเห็นเขามาหาเรื่องคุณทุกทีเลย
ไม่เบื่อหรอกค่ะ ถือซะว่าแก้เหงาไป ดีกว่าไม่มีเพื่อน
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันมาอุดหนุนใหม่นะคะ
<laughs> ฟ้า
คะ
เธออย่าลืมเช็ดโต๊ะตัวนี้ด้วยล่ะ แล้วก็ถูพื้นด้วยนะ ฉันว่าจะไปเข้าห้องน้ำสักหน่อย
ได้ค่ะ
คุณปีเตอร์คะ
ว่า
ฟ้าอยู่ไหมคะ พอดีว่าฉันเอาชาไทยมาส่งนะคะ
โอ้ย วันวันขายได้แค่เยฟ้าขาดทุนหมดแล้วมั้ง
ไม่ขาดทุนหรอกค่ะ ฉันพออยู่ได้
อยู่ได้จากกำไรแค่ไม่กี่บาทอะนะ
ใช่ค่ะ ขายได้วันต่อวันก็ไม่ได้เดือดร้อน
นี่ ถามจริงนะ ขายแบบเนี้ยไม่เหนื่อยจริงเหรอ
ไม่มีงานไหนไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เหนื่อยแต่มีความสุข ไม่ต้องเครียดเรื่องอะไร
ขี้โม้น่ะสิ ฉันดูทรงและ เงินที่ได้ ก็คงได้มาแบบก้นถุง สู้ร้านฉันก็ไม่ได้ รายได้ร้านฉันเดือนหนึ่งเกือบแสนเลยนะ
คุณมีเงินเยอะ แล้วคุณมีความสุขไหมล่ะคะ
มีสิ ทำงานก็ไม่ต้องเหนื่อยพอใช้เงินจ้างลูกน้อง ก็คงมามีเงินน่ะนะ ไม่ต้องเปลืองแรงทำเองให้เหนื่อย
คุณมีความสุขก็ดีแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณวา
คุณลูกหมูคะ สั่งน้ำเลยค่ะ เอาชาไทย10 แก้ว มาส่งด้วยนะคะ
10 แก้วเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พอดีวันนี้มีเพื่อนมาบ้านนะคะเลยว่าจะซื้อน้ำไปเลี้ยงซะหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอาไปส่งนะคะ สวัสดีค่ะ
แหม เดี๋ยวนี้อัปเกรดเนอะ มีลูกค้าโทรมาสั่งออเดอร์ด้วย
ค่ะ คนเราก็ต้องมีการพัฒนากันบ้าง ฝากให้ฟ้าด้วยนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ฟ้า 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 หายหัวไปไหนเนี่ย ร้านจะปิดอยู่แล้วไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเลย เงิน หายไปไหนหมด ใหญ่ฟ้า
ฟ้า ฟ้า พี่มาเก็บเงิน ฟ้า
ใหญ่ฟ้ามันหนีไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะคุณปีเตอร์
ก็ยายฟ้านะสิมันขโมยเงินฉันไปหมดเลย ฉันอุตส่าห์จะเก็บเอาไว้หมุน หมดกัน
คุณถูกขโมยเงินไป แล้วเครื่องมือทำมาหากินของคุณถูกขโมยไปด้วยไหมคะ ร้านคุณก็ยังอยู่ ยังทำมาหากินได้ เดี๋ยวฉันพาไปแจ้งความเองค่ะ ฉันคิดว่า ฟ้าน่าจะยังหนีไปได้ไม่ไกลหรอกค่ะ
ฉันทำกับเธอไว้ตั้งเยอะ ทำไมถึงยังดีกับฉันอีก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ถือสา
ฉันเข้าใจแล้ว เธอเป็นคนดีจริงๆ
มานี่เลยอีตัวแสบ มานี่
ปล่อยนะ ปล่อย
ยีตัวดี เธอโดนดีแน่ ฉันจะจับเธอส่งตำรวจ
คุณปีเตอร์ คุณวาคะ คุณไปเจอฟ้าได้ยังไงเหรอคะ
พอดีฉันได้ยินฟ้าคุยโทรศัพท์อยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ได้ยินว่าเขาไปขโมยเงินคุณปีเตอร์มา ก็เลยพากลับมาส่งเนี่ยแหละค่ะ
แสบนักนะ มานี่ มาโรงพักกับฉัน ฉันมีหลักฐานหมดแหละที่ทางแหงนกล้องวงจรปิดของฉัน
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วย
หยุดไม่ต้องพูด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง